ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่นี่เลยก๋วยเตี๋ยวลุงเหลิมนะฮะที่ไร่สุดปลายนา ที่นี่ก็จะ feel สวยอ่ะเดี๋ยวเราตามมาดูข้างในกันนะครับว่า location สวยขนาดไหนนะฮะ ส่วนนี้เป็นครัวนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านในร้านนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ข้างในสวยขนาดไหน แค่นี้ก็สวยแล้วครับ เป็นปลายนาจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันก่อนเลยนะฮะ จะเดินไปมี มุมถ่ายรูปให้ ทุกท่านได้ถ่ายรูปชิคๆเพียบไปหมดเลย ตอนนี้ด้านหลังลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เรามา กันวันที่ 24 นะฮะตุลา ตอนนี้ประมาณ 9:40 โดยประมาณนะฮะ ดูดิคุณบรรยากาศแบบสุดยอดเลยอ่ะ มีริมน้ำมีอะไรเป็นปลายนาจริงๆ มุมถ่ายรูปเพียบนะตรงนั้นก็ถ่ายรูปได้นะฮะ ดูด้านในร้านเป็นไงบรรยากาศ อยากถ่ายรูปมุมไหนอะไรยังไงคุณก็จัดได้เลย เดี๋ยวเราวันนี้จะจัดสัก10 รูปประมาณนั้นนะ สวยมากนะฮะข้างในสวยจริงๆ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรกินกันนะครับ
บอกลูก6 โมง บายแม่ เออ
คือนี่
อะไรก็ได้
ร้านอร่อยมาก อยู่ไกลแต่อร่อยมากเพราะว่า พูดด้วย
เดี๋ยวผมจะลง
ถ่ายรูปให้
ลิงก์ แผนที่นะครับ ด้านล่างคลิปเลยนะฮะ จะบอกว่า ทางมานี่คือแบบ สวนจริงๆอะคุณคือสวนแท้ๆอะแบบ คุณลุยสวนอะ นี่ ผมชอบมากเลยนี่ เดี๋ยวเราไปเดินลุยสวนกัน ข้างในคือสวนแท้ๆด้านขวาก็จะเป็น สวนอีกเหมือนกันมีฟักด้วย เวลี่กูดเลยมีสวนอะไรอยากถ่ายรูปเข้ามาถ่ายรูปได้เลยนะครับ ประจวบเหมาะพอดีดันเจ้าของร้านรู้จักกันกับฝ่าย ญาติเราอีกนะครับฝั่งนี้นะฮะตกใจเลยนะฮะ มันเป็นกลุ่มรู้จักกันเครือญาติด้วยนะครับ location ด้านในนะ เรามาดูฟักมีฟักหล่นด้วยโอ้ฟักหล่นเราต้องเก็บไหมเนี่ย เราต้องเก็บป่ะฟักหล่น เขาจะให้เราป่ะ คุณดูฟักของเขาดิ ไม่กล้าจับมันเป็นสวน
พี่ทำมืออย่างนี้ดิ
แล้วดูน้องนี่
ดูไซส์ดูไซส์
โอ้ เวลิกูดเลยทีเดียวเชียว
ใหญ่กว่ามือมั้ง
นี่คุณเดินเล่นได้มีซุ้มนะฮะจากซุ้ม อ้าวอันนี้บวบ นี่อันนี้กินได้แล้วเนี่ย อันนี้กินได้แล้วเนี่ยแล้วก็โอ้อันนี้บวบโตโต นี่ถ้าใจดีถ้าลองขอ ไม่รู้เขาให้ป่ะนะ โอ้ย คุณนี่ฝั่งนี้คุณมาดู ข้าวต้มยังแดงอยู่เลยนะฮะแต่ฝั่งนี้ออกไม่ออก มะเขือ ดูมะเขือเปราะ ใหญ่แบบตามท้องตลาด คือในตลาดไม่ได้มีขายคุณนี่เป็นโดมนะโดมสวยๆครับสำหรับ ถ่ายรูปชิคๆชิวๆดูสวนถามว่าถ้าอยากรู้อะไรสอบถามกับเจ้าของได้นะครับเพราะว่า ลุงเขาใจดีมากนะฮะ นี่ ดูมะเขือเปราะ ลูกเหลืองกับลูกเขียวลูกเขียวเราจะเห็นเยอะลูกเหลืองจะเห็นน้อย ดูลูกเหลืองดิ เอ้ยลูกเหลืองอ่ะ
ลูกเท่ามะนาวเลย
นี่
ใหญ่กว่ามะนาวด้วย
มะนาว เป็นสวนนะครับสวนแท้ๆนะครับ ดอกแคนะฮะ
ที่ก็ออกงานกับโรงแรมนะ พี่ก็มาดูแลแม่ ดูแลตั้งแต่ปี58 59ท่านแกเสีย แต่ท่านเพิ่งจะรู้สึกเข้าไปอยู่โรงพยาบาลสารยามาปีครึ่งเดือนละ50,000
ช่วงบีบีหาไรเด็กนะครับบีบีหาไรเด็กนะครับก็ ร้านนี้นี่เองนะฮะที่เรารีวิวไว้นะครับตอนนี้เราจะมาลองรีวิว
กระดาษ มีกระดาษ
ของกินดูนะครับ
อ้าวเหรอ ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราสั่งเป็น
ขอบคุณมากมากขอบคุณมากๆเลย
นี่ เส้นใหญ่ต้มยำนะครับทุกคนเป็นต้มยำมีหมูมีเนื้อนะครับแต่ผมไม่ทานเนื้อผมก็เลย
ต้มยำอร่อยมากเลย ได้ปรุงอะไรมากไหมหรอกอร่อย
ปรุงเลยก็ใส่นั่นมาเรียบร้อยแล้วใส่
สั่งหมู
กินมะนาวหอมจะ
จะบอกว่าเดี๋ยวลองชิมดูแค่น้ำ
โอเลี้ยงของใครเนี่ย
นะฮะ
ของใครโอเลี้ยง
ผมสั่งนี่มาดูมีสติ๊กเกอร์น่ารักด้วย เป็นน้ำ โบราณทุกอย่างนะครับ
เอาถ่ายให้นาต่อยเราลงรูปอ่ะเมส่งมาให้นะแม่
เดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนนะฮะ ทุกคนจะบอกว่า คุณไม่ต้องปรุงอะไรเลยเว้ย เปรี้ยวหวานใช่ไหมพ่อ ตรงสูตรของคำว่า
กาแฟโบราณด้วยอร่อย
ต้มยำแล้วมะนาว เขาไม่ได้ใส่น้ำส้มสายชูเด้อความเปรี้ยวอ่ะมะนาวแท้ๆแซ่บอร่อยมากแค่ชิมน้ำนี่ยังไม่ได้ทำอย่างอื่นนะ
เอาเกาเหลาไหม
โอเลี้ยง very good
กาแฟเย็นกับโบราณอร่อยเอาขอบคุณมากๆ
นี่ทุกอย่างนะครับ สุดๆอ่ะดู พ่อแม่เขากินดูนะ
ค่ะ
ทั้งๆที่บอกว่าทางเข้าลำบากนะแต่ดูการกินแต่ละคนนะ อร่อยจริงๆนะครับก็ เห็นบอกว่า ทุกบาทนะครับก็คือสมมุติอันเนี้ยนะ เขาจะหักต่อ1ชาม1บาทเพื่อที่นะครับ ไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลละแวกใกล้เคียงด้วย คุณมากินได้ความอร่อย
เอาเกาเหลาเนื้อไหมมันนิดเดียวเองเนาะ
ได้บรรยากาศได้รูปสวยๆแถมคุณยังได้บุญด้วย
เอาไหม เนาะ แบ่งกันนะ
ลองมาดูนะครับบ้านลาดเพชรบุรีนะฮะ
เกาเหลาเนื้อ
ไร่สุดปลายนานะครับลองมากินดูนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณพ่อเลยครับขอสวัสดีคุณพ่อนะครับคุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฉลิมปิ่นทอง
คุณพ่อเฉลิมปิ่นทองก็คือเป็นเจ้าของร้านที่นี่นี่เองนะครับผมไร่สุดปลายนานะฮะก๋วยเตี๋ยวลุงเหลิงนะฮะ
นะ
อ่ะสอบถามพ่อนิดนึง เห็นบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยครับ มีบริจาค1 บาทด้วย
มีครับ
บริจาคอะไรแล้วทำไมคุณพ่อต้องทำ
คือ
แบบนี้ว่าเอ้ยมีคนเขาเรียกอะไรนะคนขี่ควายขี้ควายอะไรอย่างงี้
คน
ทำไมถึงทำแบบนี้ไว้
ไอ้ยางคิดว่าเราจะทำบุญชามละ1 บาท
ครับ
หมายถึงว่า คนมากินเนี่ยเราเหมือนจะเราแบ่งบุญให้ทุกคนแหละคือมันได้บุญกันทุกคนช่วยทำบุญเนี่ยนะ
อ่ะ ครับ
ให้กับโรงพยาบาลมาลาด กับ ไหลทอน2 แห่ง
อ๋อ
ใช่ไหมจะแบ่งเป็น2 แห่งไอ้ส่วนไอ้ขี้วัวขี้ควายนี่นะมันแบบนี้ คือเด็กเลี้ยงวัวมันมีมันก็ไม่มีเงินใช่ไหมไม่มีเงินเอาขี้วัวมาแลกให้ละได้
ครับ อ๋อเราเอามาทำเป็นปุ๋ยในสวนในไร่แล้ว
นะ เอาไปช่วยได้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
แล้วคนพิการให้ครึ่งราคาเอ้ยไม่คิดตังค์
คนพิการไม่คิดตังค์ด้วย
ไม่คิดตังค์ด้วยคนพิการน่ะแล้วก็
โอ้โห
เด็กเลี้ยงวัวให้คิดครึ่งราคา
ขี้วัวครึ่งราคาชามละ40
ฮะ
บาทเหลือ20 บาท
ใช่แต่ว่าลองขี้วัวมาแลกโอเคเลย
อืมสุดยอดเป็น
เนี่ย
ความคิดของคุณพ่อเองเลย่
ใช
โหสุดยอด เป็น จะบอกว่าใครอยากทำตามน้ำตาได้
ได้
เป็นบุญด้วย
ได้
อิ่มบุญเขาด้วยอิ่มท้องกับคนมาด้วย
อิ่มบุญอิ่มทองด้วย
แล้วเจ้าของก็อิ่มบุญของเขาเองด้วย
คือเราถือโอกาสรวมกัน ถือโอกาสรวมมาทำบุญรวมๆกันอ่ะนะคนกินคนให้
อืม ได้ครับ
นะ
นี่อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากถามคุณพ่อมากๆว่าทำไมถึงทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับเป็นบุญขอฝากด้วยครับฝากร้านหน่อยครับว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
อ้าวร้านเราอยู่ที่หมู่ 5ตำบลไร่สะท้อนอำเภอบ้านลาดเพชรบุรีนะ ก็ทางเข้ามานี่พูดสังเกตง่ายๆคือตรงหน้าวัดหนองแก้ตรงข้ามอ่ะ จะมีป้ายบอกว่า ไร่สุดปลายนาตลอดทาง
อื
หาไม่ยาก นะ หาไม่ยาก
สุดยอด
หากคนใช้ อะไรที่ปักหมุดไปอะไรเป็นก็มันจะง่ายอีกหน่อยนึง
ใช่ ประเด็นคือตกใจที่ว่าเราคุณพ่อเป็นเครือญาติรู้จักกันด้วย <laughs> ดังนั้นโอเควันนี้ขอบคุณพ่อเหลือมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยที่รับชมนะครับมีโอกาสมาด้วยฮะคุณพ่อบอกบ๊ายบายจ้า
<laughs> มีโอกาสมานะ บ๊ายบาย
ขอตัวกลับกรุงเทพก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปหน้าจะไปไหนแล้วรอติดตามชมกันแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด็ดๆนะฮะสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับผม